Down, down to the ground. You're dragging me. It's constantly.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแป้งนะคะ ที่นี่ช่องกำนัน แป้งอยู่กับแป้งเอง วันนี้นะคะพี่แป้งก็ จะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังของพี่วินพี่เบลนะคะว่า เวลาว่างพี่เขาทำอะไรนะคะ หลายๆ คนอาจจะอยากรู้นะคะ ก็ ตอนนี้พี่วินกำลัง พ่นสีรถนะเราต้องปิดหูดังหน่อย โอเคค่ะน้องๆก่อนที่เราจะไปชมคลิปคลิปนี้กันต่อนะคะ พี่แป้งก็มีเกมออนไลน์ดีๆมานำเสนอนะคะ เกมอะไรคะพี่แป้งวันนี้ทำไมพี่แป้งมีเกมให้พวกผมเลือกเล่นเยอะมาก แอดไปแอดเก้าวินนะคะ ฟังดีๆแอดเก้าวินเจ้านี้มีเกมให้เราเลือกเล่นมากกว่า หนึ่งพัน เกมนะคะ แต่เกมที่พี่แป้งแนะนำแต่ละเกมมันเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยนะคะเขาทั้งแจกจริงแตกจริงได้จริงพี่แป้งกล้าการันตีนะคะ แต่เกมที่พี่แป้งแนะนำพี่บินเล่นวันนี้นั่นก็คือเกม
ไก่กระโดนนี่กำลังเล่นอยู่เลย
เป็นไงคะพี่วินเล่นแล้วได้สตเล่นได้ตังค์เปล่า
มีทั้งความสนุกและได้ตังค์ด้วยนะครับอืม
ผัดกันเล่นไงเราผัดกันเล่น
ได้ตังค์เยอะมากเลยตอนเนี้ยแบบโอ้โหมีความสุขมาก
ถ้าน้องๆคิดว่าเล่นเจ้าไหนไม่ได้นะคะพี่พี่แป้งแนะนำนะคะ ให้น้องๆลองมาเล่นแอดเก้าวินเจ้านี้ดูนะคะ อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับน้องๆก็ได้นะคะแอดเก้าวินเจ้านี้เจ้าเดียวถ้าสมมุติว่าเรายิ่งเกมนี้นะคะ วิ่งไปติดกระโดดได้โบนัสคูณนะคะ น้องๆก็รับโบนัสเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โอ้โห ยิ่งบอกว่ามาจากช่องกำนัน แป้งรับโบนัสเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้านจะปังไปไหนล่ะคะที่สำคัญรับ True Money Wallet ได้ด้วยนะคะ โอ้โห เจ้าเดียวค่ะ ที่เรายูทูบเบอร์คนดังหลายคนมั่นใจที่จะเล่นนะคะและไว้วางใจที่จะเล่นเจ้านี้นะคะแอดเก้าวินเจ้านี้เจ้าเดียวจ้า เจ๊เอ
อืม อะไรวะ
อะไรคะ
พ่นสี พ่นสีอยู่ครับผม
อันนี้เป็นรูมของน้องพายุนะคะ
คนบ้าที่ไหนเขาพ่นสีกลางคืนกัน
อยู่ที่นี่นะคะพ่นกลางคืนกลางวันมีค่าเท่ากันเด้อ
มันเมื่อตอนเช้าฝนมันตกนะครับ โอเคอันนี้รองพื้นอยู่นะไม่รู้ว่าเสมอกันหรือเปล่าไม่รู้
ไหน มาแล้ว
นี่รองพื้นอยู่ นี่ขนาดพ่นกลางคืนนั้นนะ
วันนี้จะจะทำดึกไหม
ก็ต้องดูก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องส่งอันนี้แล้ว ให้ ร้านข้างๆนี่เขาขึ้นดุมให้นะ
อันนี้เราพ่นทับได้เลยไหมอะพ่นสีทับได้เลยไหม
เดี๋ยวต้องรอให้มันแห้งแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวขอไป โดนไฟก่อน
นี่อันนี้ก็จะเป็นพี่เบลนะคะยามว่างของเขานอกจากเล่นเกมเขาจะทำรถ โอ้ยรถเขาแรงที่สุดในขนอมเด้อ
โคตรโคตร นี่เฮ้ยก็สม่ำเสมออยู่นะเว้ยดูดิ
หลังจากที่พ่นสีมีโอแล้วทำให้มันย้อยแล้วก็มาพ่นอันนี้ก็มันก็มีประสบการณ์นะ
อืมมึงจะซ้ำ
เราต้องพ่นมีโอใหม่หรือเปล่า
มึงจะซ้ำเติมกูดิ
อันนี้พี่บินไม่ไม่ขึ้นซี่เองเลยอ่ะ
มันมีที่ขึ้นซี่ไหมหลังมันไม่มี หลังไปอยู่หลังไปอยู่
โอ้
อยาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นเดี๋ยวพี่ขึ้นให้และให้กำนัน แป้งครับ
มึงยังมึงยังนะ เบลรู้ไหมว่ามีผู้หญิงทักมาหาบินน่ะรู้ไหมเนี่ย
ใช่เหรอ
หรือสมรู้ร่วมคิด
เอา เอา ใคร
โธ่ประเด็นเก่ายังไม่หายนะยังไม่ยังไม่โพสต์ประจานก็บุญแล้วนะ
เขาติดต่องาน เขาติดต่องาน
ไม่เลยเขาบอกเปล่าเปล่าไม่ไม่ได้ติดต่องานบิน
ติดต่องานเหรอ
ไม่ใช่เขาถามว่าติดต่องานเหรอผู้หญิงบอกไม่ใช่ไม่ไม่ได้ติดต่องาน
แล้วทักมาทำไม
ชื่ออะไรว่าสั้น
ว่ามึงอยากซี่หรือเปล่า
เออ จริงๆ
ไม่เป็น
ประเด็นเก่ายังไม่หายเลยแล้วเดินหนี
อะไรวะ เฮ้ยนี่มันมีประวัติไม่ดี มันหล่อโพดแหม
ไม่ได้หลอกเลยเมื่อวานเลยแล้วลบโพสทำไมแล้วลบแชททำไมเรา
อ่าเขาไม่ได้ติดต่องานก็ลบดิ
no
เฮ้ยนายจะทำลายหลักฐานหรือ นี่นายจะทำลายหลักฐานหรือ กูไม่ขนาดนั้น
เขาอยู่ดึกกันสองคนพี่น้องอะ
แล้วมึงจะถ่ายทำไมแล้วมึงจะพูดออกกล้องทำไม
แหมทำเป็นเก่ง
โอ้ย เหี้ยมันทำที่อยู่แท้
มันใช่ ตั้งกล้องไว้ อันนี้เตาอบนะคะ จริงๆเราทำก็ได้นะพี่บินหาอะไรที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วเอาไฟมาใส่แม่
เอากล่องนะ
ไม่ใช่ไม่ต้องเป็นอะไรอย่างก็เขาห้องอ่ะตีมันโดนไฟแล้วมันจะห้อนเร็วอ่ะแล้วเวลาอยู่
กระดาษฟอยล์ อะไรอ่ะ
แล้วก็เวลามันโดนเย็นแล้วมันก็จะเย็นๆนะ
ไม่รู้
อลูมิเนียมหรือเปล่า
ก็กูไม่รู้ เฮ้ยอย่ามาโดนมันด้วย
เห็นไหมสองคนพี่น้องเนี่ยถ้าเขา ทำผิดที่เขาจะเฉยเฉยแล้วไปที่อื่นกัน
ก็กูไม่รู้แม่งกูไม่รู้ พิตตี้บ้างแหละสาวโรงงานนั่นแหละ กูไม่รู้
โอ้ชื่ออะไร แบบบิน แล้วก็เดินหนี
ชื่ออะไร
จริงเบลยังไม่รู้หรือว่าสมรู้ร่วมคิดก็ไม่รู้นะ จริงๆแล้วเขาอ่ะอยู่ดึกกันสองคนอ่ะเล่นเกมยันเช้าอ่ะ แล้วก็บิลลี่ก็หายหนีก็ไป บิลลี่
หืม
เฮ้ยทำไมต้องหนี
กูไม่ได้หนีกูพ่นสีอยู่
เรื่องเฉยใส่นี่ไว้ใจบิลลี่
พ่นสีอยู่ เก็บรายละเอียดอยู่
อืม
ไอ้บูมมันทำไปเมื่อตอนเช้ามันไม่ได้เก็บไอ้ส่วนตรงที่ว่าจุดเล็กๆน้อยๆให้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอ อันไง นอนเบลจะไปลองรถ